ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้จะมาพูดถึงด่านใหม่นะครับ ที่จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ ต่อจากแผนที่สุสานรถสำหรับด่านนี้นะครับ ได้มีการบอกใบ้เกี่ยวกับด่านนี้ไว้อยู่นะครับ ก็จะขอพูดถึงด่านที่เข้ามาแล้วอย่างด่านโรงพยาบาลร้าง ด่านหนองน้ำด่านวัดร้าง และด่านสุสานรถ อย่างแรกนะครับ มาดูโปสเตอร์ของด่านนั้นๆก่อน อย่างเช่น ด่านของวัดร้างนะครับ ที่ในโปสเตอร์เนี่ยเคยมีให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าในหลังฉากเนี่ยจะมีวัดร้างนะครับ และไม่ใช่แค่โปสเตอร์เดียวนะครับ ที่พิสูจน์ว่าเจ้าด่านนั้นเนี่ยหรืออย่างเช่นเจ้า โปสเตอร์ของด่านสุสานรถนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ และไอ้เจ้าด่านพวกนี้ ก็ได้ เข้ามาแล้วนะครับในตัวเกม อย่างโปสเตอร์ของผีคนคุกเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นสุสานรถเก่านะครับทำให้มั่นใจได้ว่าน่าจะเป็นด่านในโปสเตอร์นี่แหละที่น่าจะมีการนำเข้ามาในเกมนะครับ แล้วด่านต่อไปเนี่ยมันคือด่านอะไรนะครับ จากด่านที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็คือโรงพยาบาลร้าง ด่านหนองน้ำ วัดร้าง และสุสานรถเนี่ย มันยังเหลืออีกด่านหนึ่งนะครับที่น่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ นั่นก็คือ ด่านของ ท่าเรือนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าในโปรไฟล์ของยูริเนี่ยมันจะมีเรือและบ้านตรง ริมฝั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ของตัวละครยูรินะครับ ผมคาดว่า น่าจะเป็นด่านนี้นี่แหละที่น่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับ เพราะอย่างเช่นด่านของวัดร้างเนี่ยก็เข้ามาแล้วนะครับสุสานรถก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็เหลือด่านนี้เนี่ยนะฮะที่น่าจะมีการอัปเดตเข้ามานั่นคือ ไม่แน่ใจนะครับว่าชื่อด่านเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็จะประมาณว่า บ้านริมน้ำหรือไม่ก็ ท่าเรืออะไรประมาณนั้นแหละครับ นี่ก็ได้เป็นโปสเตอร์ของยูรินะครับ ก็จะประมาณนี้ และได้มีอีกโปสเตอร์หนึ่งนะครับที่ จะบ่งบอกว่าน่าจะเป็นด่านนี้แหละฮะที่น่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในอนาคต นั่นก็คือโปรไฟล์ของพลายน้ำนั่นเอง โปรไฟล์ของพลายน้ำเนี่ยจะสังเกตได้ว่าข้างหลังเนี่ยก็จะมีบ้านนะครับ คล้ายๆกับโปสเตอร์เมื่อกี้เลย แต่สังเกตเห็นได้เลยนะฮะก็อาจจะเป็นข้อยืนยันนะครับว่าเจ้าด่านท่าเรือนะครับ หรือว่าด่าน บ้านริมน้ำเนี่ยต่อไปน่าจะเป็นแผนที่ที่น่าจะอัปเดตเข้ามาใน อนาคตนั่นเองนะครับ ทางทีมงานเนี่ยเขาได้ปล่อยคำใบ้ว่าด่านเนี่ยหรือแผนที่มันจะมี3ชั้นนะครับ แสดงว่าไอ้เจ้าด่านเนี่ย มันน่าจะมี3ชั้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าพูดถึงด่าน3ชั้นเนี่ยก็ต้องพูดถึงด่านหนองน้ำนะครับ ที่จะมี3ชั้น ก็ทำให้เข้าใจได้ว่าเจ้าด่านนี้นะฮะน่าจะมี 3 ชั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกโปรไฟล์หนึ่งนะครับที่ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่ามันคือด่านอะไรนะครับ นั่นคือโปรไฟล์ของ ผีเบลนั่นเองนะครับ โปรไฟล์นี้เห็นได้ว่ามันจะเป็นตึกอะไรสักอย่าง ยังไม่แน่ใจว่าเป็นด่านใหม่หรือเปล่า ตรงนี้ก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นด่านโรงพยาบาลร้างนะครับ ที่จะเป็นตึกก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นด่านอะไร นะครับ แต่คำใบ้ของทางทีมงานเนี่ยนั่นคือด่าน3ชั้นเนี่ยก็ได้มีคนเดาไปต่างๆนานานะครับ แล้วก็ได้มีคนเดาว่าตลาดร้าง แต่คิดว่าถ้าพูดถึงตึกนะครับ และ3ชั้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น ห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะมี3ชั้น นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า หรือไม่ก็เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพราะ3ชั้นเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับด่านที่จะมีการอัปเดตเข้ามาต่อจากสุสานรถนะครับ ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเจ้าโปสเตอร์เนี้ยมันบ่งบอกถึงด่านที่จะเข้ามาในอนาคตนั่นเองนะครับนะก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นด่าน ท่าเรือนะครับ หรือไม่ก็ด่านบ้านริมน้ำนะครับ ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ